ช่วงสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับสนับสนุนโดยแชมพูจากรังแคคิวลีนถึงคิวจัดการรังแคนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณแมมมี่นะครับ คุณวิวัฒน์ แบนโซ
แบนโซครับ
แบนโซนะครับ ซึ่งขายของนะครับพวกพวกของสำหรับสนุกสนานในการเล่นมายากลต่างๆนะครับ ที่จะรู้จักโครงการ ยี่สิบห้า ซอย สอง ตรงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองถูกไหมครับ วันนี้ก็มาโชว์เยอะแยะมากมายนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของคิวลีนนะครับ เราก็ขอมอบนะครับแชมพูจากรังแคคิวลีนนะครับ ให้กับคุณแมมมี่ครับเชิญเลยครับเชิญรับของครับ อันนี้ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ปลา
ปลาหวานของของคุณลุงใจดีเอ้ยคุณลุงเฮงกับคุณป้าใจดี
อันนี้ปลาหวานนะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ อ่าลิซซี่ลิซซี่ อันนี้ขอมอบให้ก่อนเลยนะครับแต่ว่าเราโชว์กันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะต่อไปครับเรามาดูกันครับว่าตอนฝึกสอนคนเนี่ยใช้เวลานานเปล่าเวลาเขาจะซื้อ
อืม
อ่ามันอยู่ที่คนนะครับ
อยู่ที่คนนะฮะ
คือคือบางคนก็คือจะมีเล่นทริคเดียวเนี่ยครับก็จะสอนง่ายครับแต่บางคนก็จะเล่นได้หลายทริค
อืม
อืม
ก็ต้องสอนนานขึ้น
อย่างหอยนี่สอนให้กระโดดลอดห่วงนี่ใช้เวลานาน
ก็ใช้เวลาไม่นานครับมันเป็นบางตัวครับอย่างอย่างเช่นที่ผมเล่นเนี่ยตัวนี้ก็แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวนะ
หนึ่งนาทีเป็นครับ
ได้ลูกเต๋าที่เมื่อกี้ที่มองเห็นน่ะ
ง่ายมากครับ
เดี๋ยวฮะแต่อย่าบอกอย่าบอกต้องหอ
แต่ไม่สอนไม่บอกออกอากาศต้องไปซื้อ
อืม
แล้วมาเล่นแล้วเดี๋ยวเขาแบบว่าอ่ะโชว์ต่อไปครับเป็นโชว์อะไรครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะชวนเลยครับเดี๋ยวสักพักนึงครับ
อ่ะ
อ่าฮะ
เอาละครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ในระหว่างที่คุณแมมบี้นะครับกำลังจะเตรียมตัวอยู่ เราขอมอบเพลงนี้ให้กับลิซซี่
เฮ้ย ไหว้ก่อน
อ่ะเชิญเลยครับได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยนิ้วไฟนิ้วไฟเฮ้ย นั่นนะอือหืออือหือ เฮ้ย มันมันอยู่ที่ผมไหม
กลับครับกลับกลับครับ พักครับพักครับ
โยนมาโยน อยู่ไหนวะ เฮ้ย ใส่เข้าไป อะไรอ่ะ ร้อนร้อนร้อน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไงปึ๊บ อ่า ลองไฟไหม้นะ จะไม่ไหม้ ฮะยังไม่ให้
เจ๋งว่ะ นี่เห็นดูใกล้ๆยังไม่รู้เลยอ่ะ
อ่าต่อไปครับ
อันต่อไปฮะ เอาละครับ
โอ้เฮ้ยของคุณนี่โชว์แบบเจ๋งว่ะผมมองใกล้ๆผมยังไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าลืมนะจตุจักรนะโครงการยี่สิบห้าซอยสองตรงจอดรถมอไซค์
อยากรู้เบอร์ใช่ไหมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด แปด เจ็ด สี่ครับ
อยากเล่นกลโชว์หญิงอยากเล่นกลเป็นอาชีพมานี่
ใช่แล้วครับ
ตามงานปาร์ตี้ตามอะไรต่ออะไรเวลาเราเจอนะโอ้เล่นกันดิ
มีนะ นิ้วไฟนิ้วไฟ
นิ้วไฟตะเกียสม
กับกระเป๋าไฟครับกระเป๋าไฟด้วย
กระเป๋าไฟด้วย
คือตัวขายเลยที่เอามาเล่นนี่คือตัวขายเลย
อ๋อตัวขายเลยนะอันนี้บอกให้บอกว่ารับรองว่าเล่นตาม
สำหรับคนที่ชอบแบบไปกินข้าวดินเนอร์ตอนกลางคืนหญิงจีบหญิงโชว์กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หญิงเนี่ยนะ ปึ๊บไฟ
สิงห์ราตรีครับสิงห์ราตรีครับ
อ่า
สิงห์ราตรีเหมาะมากครับมา
ต่อไปก็คือกลไพ่ครับผม
อ่ากลไพ่ครับอันนี้เข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาใกล้ๆมีอะไรบ้าง
อ่าใกล้ๆก็ได้ครับทีนี้จะมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับครับมีให้ให้สองใบใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ทีนี้ผมจะให้อ่ามันเป็นไพ่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ
ให้สั่งคำว่าหยุดตรงไหนก็ได้ครับ
อ่า
อืม
หยุดตัวอย่างตัวอย่างหยุดก็คือตรงนี้ผมใช้ใบนี้เห็นไหมครับอ่ะลองดูนะ
อืม
อ่า
ครับหนึ่งสองสาม
หยุด
หยุดตรงนี้ครับอ่าช่วยรบกวนหยิบไปดูแล้วครับผมจะหันหลังนะครับ
ครับ
ไม่ได้อยู่มาเก๊านะ
โอเคได้ละเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเดี๋ยวหาทางให้ท่านผู้ชมดูก่อน
เอามามานี่ครับมานี่ครับ
อืมท่านผู้ชมเห็นไหม
เดี๋ยวนะโอเค
เห็น
อ่าใส่เข้าไปนะโอเค
ครับ
พร้อม
ทีนี้ผมจะสลับไพ่ครับสลับไพ่โอเคไหม ใบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ผมหาไม่เจอครับผมให้อ่าคุณวิลลี่หาแล้วกันนะครับ
ครับ
ยากไปไหมอ่ะ
มันน่าจะดีก็เราก็งง
แต่ว่าใช้ไม้นี้ครับไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับเพิ่งให้มาครับ
โอ้
จิ้มตรงไหนก็ได้ครับที่ต้องการตรงไหนก็ได้ครับหนึ่งใบครับชี้เลยครับแตะครับ
นี่ครับ
ตรงนี้ครับเปลี่ยนใจไหมครับไม่เปลี่ยนนะ
ครับ ไม่เปลี่ยน
ใบนี้นะครับใบนี้ไม่ได้เลือกนะครับ
ครับ อันนี้ไม่ได้เลือก
อันนี้ไม่ได้เลือกครับขอถามก่อนได้ไหมครับว่าเลือกแต้มอะไรครับเบอร์อะไรครับ
ครับ เอ่อเบอร์เบอร์แจ็ค
รูปหัวใจ
แจ็คหัวใจ
โพแดงนั่นเองใช่ไหมครับ
แจ็คใช่
หนึ่งสองสาม
อย่าบอกนะว่าเป็นแจ็ค อ้าวอ้าวนี่ คุณเป็นหน้าม้าเขาหรือเปล่าครับถ้าอย่างนั้นมานี่อีนี่
เอาละครับมาลองกันใหม่ครับ
อีนี่เลือกไม่ไปไม่ไป โดนไป
ทีนี้ครับ
โดนไปเลย
ชี้ครับทำตามครับจิ้มมาตรงไหนก็ได้ครับเล็งมาตรงไหนก็ได้ครับจิ้มเข้ามาเลยหยิบให้ครับ เอาไปครับเดี๋ยวสาม
จิ้มเข้าไปดิ
เอาไปครับจิ้มเข้ามาเลยครับ
เอาขาจิ้มเข้าไปอย่างนี้ไอ้นี่ไม่เคยจิ้มเออ
โชว์ครับโชว์ครับ
โชว์โชว์กล้องเอาหันหันไปลงไปครับโชว์กล้องโชว์กล้อง
โชว์กล้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวรู้ครับ
โอเค
เบอร์เดิมเหรอ
อ่ะอย่างนั้นเปลี่ยนใหม่อ่ะ
เอ๊ะ ขอขออีกทีครับอ่ะเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับหนึ่งสองสาม เอาใหม่ครับหนึ่งสองสาม ให้กล้องดูครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเบอร์แดงตลอดเลยวะ
โอเคครับตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับช้าๆเลยนะครับ ขึ้นลิฟต์มาแล้วครับ
เฮ้ย เล่น
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
ไว้ตรงกลาง
ไว้ตรงกลาง
ตรงไหนก็ไม่รู้แล้ว
อ่า
ตรงไหนไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ทีนี้ช่วยรบกวนหน่อยครับให้ตัดให้ผมหน่อยครับ ให้คนนี้ดีกว่า
อ่ะ
นึกถึงแจ็คโคแดงครับ
เออ
แล้วตัดครับใช้ความรู้สึกครับใช้ความรู้สึกครับตัดตรงนั้นเลยครับ
นึกนะ แจ็คโบแดงนะ
ตรงไหนตัดตรงนั้นครับ
ไม่ใช่แจ็คดอสันในไททานิกนะแจ็คดอสันไม่เอานะ
จับตรงนี้ครับค่อยๆยกขึ้นช้าๆครับ
ตับปึ๊บ
ยกขึ้นเลยครับ
เฮ้ยรู้สึกยังไง นี่ซี่รู้สึกไงบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องไปซื้อต้องไปซื้อ
เฮ้ยแจ็คโบแดงหมดเลยว่ะ
เราจะเล่นยังไงครับเนี่ย
มันจบแล้วอ่ะอย่างนี้เล่นไม่ได้อ่ะ
เบอร์เบอร์เดียวเล่นไม่ได้แล้วครับทำให้เหมือนเดิมครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเหลือกี่นาทีสี่นาทีไอ้โชว์มายาจิตก่อนได้ไหมมายาจิต มายาจิตใช้เวลานานนะฮะ
อ่ะขอเสียงเสียงเสียงดนตรีลงหน่อย
อ่าสัก
เอาไม่ต้องมีไม่ต้องมี
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวอ่ะ
ได้เลย
เอางี้เราเรามาโชว์มายาจิตกันก่อนดีกว่า
จะได้พูดด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแก้วครับแก้ว